สวัสดีครับทุกคนตอนนี้น้องถัดถะเพิ่นพยายามสิปีงสิพลิก <laughs> พยายามสิพลิกเด้อทุกคนเด้อสิความ เอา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 กลับขึ้นลูกกลับขึ้นก่อน เออหายละ ว้าย หึว่าอมมือตัวเองแท้ลูกหึ โอ้ <laughs> เจ้านายจึงนอนเด้อลูกเด้อ เจ้านายจึงนอนเนาะ ไพ่ ฮะ ฮะ ไพ่นี่ ไพ่อยู่โทรศัพท์นี่ฮะ ฮะฮะ อืม มันไพ่นี่นะโชคพุ่งอยู่นี่นะมันไพ่นี่นะโชคพุ่งอยู่นี่นะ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  กลาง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  อ่าส่ง ไอ้เตยไอ้เตยไอ้เตยโอ้เนี่ย หุ่นน้ำลายยืดเลย น้ำลายยืดเลยได้ลูกน้อยนี่นะโอ้ย โอ้ย ไอ้ทัดทะเอ้ยเจ้าก็ได้น้ำลายเจ้ายืดเลยอ่ะ อ่ะ แม่นไผ่ลูก แม่นไผ่อยู่นะเจ้า แม่นไผ่ แม่นผู้ใดฮะ เจ้าเบิ่งตีแม่นผู้ใด เจ้าเบิ่งรถหันแม่นผู้ใดเจ้าเบิ่งรถแม่นผู้ใดเจ้าเบิ่งรถแม่นผู้ใดเจ้าเบิ่งรถแม่นผู้ใด <laughs> อ้ายยืดยืดยืดน้ำลายอ่ะยืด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 น้ำลายอ่ะยืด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 น้ำลายอ่ะยืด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 น้ำลาย <laughs> ตะตึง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 เจี้ยตึมโอ้น้ำลายยาดใส่ท่านผู้ชมแล้วอืมลูกชายได้ลูกชายโทนลูกชายไล่ลูกชายโทนลูกชายไล่ลูกชายโทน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 ลูกชายโทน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 อ่านั่งนี่ลูกเด้อนี่ลามันนานลันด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 ันจะตึงตึงจะตึงตึงตึงจะตึงตึงจะตึงตึงตึงจะตึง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 จะตึงตึงตึงจะตึงตึงตึงจะตึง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 จะตึงตึงตึงจะตึงตึงตึงจะตึงตึงเบิ่งอีสานอาเจ้าเบิ่งอีสานไอ้น้อยไอ้น้อยทัดเจ้าเบิ่งอีสานโอ้โอ้เติร์ตึงนั่งเอ้ยเติร์ตึงเติร์ตึงนั่งเอ้ยเติร์ตึงเติร์ตึงนั่งเอ้ยเติร์ตึงแม่น้ำมันแล้วเติร์ตึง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 เติร์เติร์ตึงนั่งนี่ลูกนั่งนี่ว้าโอ้หยาดอีกแล้วโอ้ยเหื่อยอีกแล้วโอ้ยตัวอีกแล้วโอ้ยเจ้าเตยอีกแล้วลูกโอ้ยเจ้าเหื่อยอีกแล้วลูกหล่ะอืมเอ้ยลูกหล่ะเตอตึงนั่งเอ้ยเตอตึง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  <laughs> อื้อมันมาจากหนังเลยได้นี่ยืนกอเลย เดินเออ นะ พอ พอเย็นๆหน่อยนึงละพ่อเนาะ นอนบ่พอสิกุย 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 อ่ะ อ่ะ โอ้ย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  ไอ้จุดนั่นนะเออใจโต ใจโตใจโตแล้วมันลูกใจลูกใจโตแล้วมันลูกใจโตลูกใจโตแล้วมันลูกใจโตน้อยสุขุมน้อยใจโตนะ เออ เออ ลูกใจโตหรือไม่ลูกใจโตลูกใจโตหรือไม่ลูกใจโตลูกใจโตหรือไม่ลูกใจโต ฮะ อะ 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 อืม เออพ่อสิเอานางเด้อพ่อสิพาเบิ่งนี่เบิ่งว่าพ่อสิพาเบิ่งนี่ อยากยืนได้นี่โอ้ฮ้อน ฮ้อนหลายนะลูกเนาะ โอ้ยสัตว์โอ้เออ